มีหนอนตัวนี้มันดีแบบใด แน่ๆล่ะขึ้นหนึ่งไก่มากินสองประหยัดมีหน่อยประหยัดได้หน่อยมีหลายประหยัดได้หลายซอยได้หลายนอกจากซอยกำจัดขยะได้ปุ๋ยก็เป็นอาหารสัตว์ โปรตีนสูงเลี้ยงไก่จริงๆมันเลี้ยงได้หลากหลายชนิดเพราะว่าจะเป็นเป็ดไก่กบปลา
อลังการงานหนอน พี่น้องครับ อี พี นี้ผมขออนุญาตเช็คอินบ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนี่คือหนอนแมลงวันลายครับพี่น้องครับให้ปูให้ปลาให้เป็ดให้ไก่กินได้กินดีในนี่คือขี้ไก่ขาง แต่ว่าบ่แม่นถือๆครับ โลละ สองหมื่น อัศจรรย์แห้งครับพี่น้อง
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาอยู่กับไพศาลฟาร์มร้อยเอ็ดครับก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งแมลงชนิดหนึ่งที่ไปซอยในการลดต้นทุนอาหารสัตว์ตอนนี้เฮาอยู่ในโรงบินสำหรับผลิตไข่ผลิตขี้ไก่ขางขี้ไก่ขางแมลงวันลายเนี่ยหรือ บี เอส เอฟ เนี่ยเป็นแบบใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับเขากำลังวางไข่เขาจะวางไข่ตามซอกไม้แคบๆเนี่ยเขากำลังวางไข่ไข่ของเขาเนี่ยก็มีราคาโลละ สองหมื่น หมดเลยพี่น้องแต่ว่าบ่มีไปซื้อพอโลเตือดอกแต่ว่าเอาเป็นอ่าเป็นกำเนาะผู้ใดอยากเริ่มต้นไม้ก็แค่หลักร้อยร้อยสองร้อยพวกนี้ก็เริ่มได้เพราะว่ามันขยายพันธุ์ได้เร็วประมาณสี่สิบห้ามื้อจากระยะไข่ถึงเป็นโตเต็มใบแบบนี้นี่ก็เป็นตัวเต็มใบแมลงข้อดีของเขาคือมันประหยัดต้นทุนบ่ต้องใส่อาหารเลี้ยงเขาใส่แต่น้ำแล้วก็จัดองค์ประกอบมีแดดมีน้ำมีจุดวางไข่มีจุดเก็บดักแด้พวกนี้ก็คือเป็นสันสำหรับเก็บดักแด้เก็บหนอนระยะเข้าดักแด้ก่อนเขาจะเป็นแมลงพวกนี้เนี่ยเขากำลังเป็นแมลงออกกำลังไต่น้ำขอบพวกนี้บ่ทันนิ่ง เดี๋ยวอีกน้อยเขาก็นิ่งแล้วเขาก็จะปอกออกออกจากปอกกลายเป็นแมลงแล้วปอกพวกเนี้ยเอาไปใส่ประโยชน์ได้เยอะคือมันมีแคลเซียมหลายเนาะจากการทดลองเนี่ยเขาปลูกหมากไม้เนาะอยากให้ต้นไม้ชนิดใดมันติดดอกออกผลเอาตัวนี้ไปใส่ติดดอกออกผลเลยเพราะมันแคลเซียมสูงกำลังแปลงร่าง <laughs> กำลังออกจากปอกพอดีเลยเนี่ยโอกาสน้อยมากได้ที่ได้เห็นภาพแบบเนี้ยเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าขี้ขางมันเป็นแบบใดโลละสองหมื่น <laughs> มันเป็นแบบใดมันไข่แบบใดอ่าเขาก็จะไปไข่ตามซอกไม้เนาะเนี่ยเขากำลังไข่ไข่ ไข่จะเป็นแบบนี้นะเขาจะไข่ตามซอกแคบๆเอาไม้มาประกบวางไว้ให้เป็นให้มีช่องแคบๆเขาจะมาสอดก้นเหี้ยก้น ไข่แล้วก็มาขูดเอาไปฝักขนาดของโรงบินความกว้างความยาวความสูงเนี่ยขนาดที่แนะนำกับประมาณสองคูณสาม สองคูณสองอยู่ประมาณเนี่ยเนาะเป็นเมตรเนาะ แล้วก็ถ้าน้อยเกินไปเฮาก็จะเข้าการจัดการได้ยากระบบน้ำในโรงบินที่เฮาได้คิดขึ้นมาใหม่เนาะเพื่อสะดวกต่อการจัดการเนาะและพอน้ำในขวดเต็มน้ำในขวดเต็มผ้าก็จะเปียกก็จะไหลซึมลงมาลงมาแบบนี้ครับ แมลงเขาจะไปจับกินน้ำอยู่น้ำผ้าที่เปียกๆจังซี่เฮาก็บ่จำเป็นต้องมาใส่ระบบสเปรย์เพราะว่ามันเปลืองไฟบ่ต้องมาใส่ปั๊มน้ำใส่วิธีเนี่ยแบบเนี้ยมันก็สามารถอยู่ได้หมดมือคือกันก่อนเขาจะมาเป็น เป็นแมลงตัวเต็มวัยเนี่ยเขาจะเป็นหนอนก่อนเด้ออ่าหนอนเขาเขาเลี้ยงแบบใดแล้วก็ก่อนจะเป็นหนอนเนี่ยมันเป็นขี้ค้างเนี่ยเขาเอาไปฟักแบบใดเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งสิ่งที่เขามาฟักไว้ในมื้อนี้ก็เป็นอันดับแรกเนาะที่เป็นห้ำเป็นห้ำลงสีบ้านเฮาเป็นห้ำร่วมบ่แม่นห้ำอ่อนมีห้ำแล้วก็อาหารไก่ อาหารไก่อาหารหมูอาหารปลาหรืออาหารสัตว์อาหารหยังก็ได้เพื่อต้องการเพิ่มโปรตีนให้หนอนที่นี่คนเข้ากันแล้วปุ๊บเฮาก็สิใส่น้ำใส่น้ำหยังก็ได้บ่ว่าเป็นน้ำธรรมดาน้ำเศร้าเขาน้ำมักน้ำ อี เอ็ม พวกนี้ใส่ได้หมดถ้าเฮาบ่มีน้ำมักหรือหยังใส่แต่น้ำเปล่าก็ได้หรือน้ำเศร้าเขาที่เฮาต้องเททิ้งเอามาใส่นี่ก็ได้ใส่น้ำใส่หยังเรียบร้อยแล้วผสมกันเรียบร้อยแล้วเฮาก็ สิเอาภาชนะมาวางแบบนี้อ่าวางแบบนี้เพื่อหยังเพราะว่า ไข่หนอนเนี่ย เฮาต้องมาวางข้างบนนี้ โดยการใส่ตะแกรงหรือตะกร้า ถาดขนมจีนพวกเนี่ยใส่ผ้ามุงรอง เพราะว่าเฮาจะเอาไข่มาวางไว้นี่เฮาบ่เอาไข่ลงในอาหารเลยเด้เพราะว่าถ้าไข่ไปถืออาหารที่มันจะแช่เนี่ยไข่เขาจะฟอหรือบ่ฟักพอเราได้ไข่มาแล้วปุ๊บเราก็จะมาขูดไข่ใส่นี่ไข่กี่ครั้งมันเป็นจังไดไข่กี่ครั้งโลละ สองหมื่น เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ขูดไข่ใส่แบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าไข่เอาวางไปแบบนี้แล้วปุ๊บเราก็สิมีกระดาษทิชชู่ปิดไว้แผ่นนึงกระดาษทิชชู่ปิดไว้ปิดไว้แล้วก็ เอาผ้า ตัวนี้คลุมไว้กันแมลงวันบานเข้าไป มีผ้ามุงปิดแล้วก็ใส่กระดานแผ่นนึงปิด กันความชื้นมันระเหยออกแต่อย่าปิดสนิท เพราะว่ามันความชื้นจะเกินหลังจากนั้น ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ยานี้เรายังบ่ต้องเติมอาหารหรือบ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้นรอจนกว่าจากพวกที่แฉะๆเนี่ยเขาจะร่วนหรือแห้งเราก็จึงเติมอาหารเติมอาหารได้ประเภทใดบ่ว่าจะเป็นเศษอาหารเศษข้าวเศษผักผลไม้พวกนี้เติมลงไปให้เขาได้เลยถ้ามันแน่นเราก็แบ่งออกถ้าเรามีบ่อปูนเราก็เอาไปลงบ่อปูนได้เลยถ้าเราบ่มีบ่อปูนเรามีกะละมังแบบนี้มันแน่นเราก็แบ่งออกแน่นก็แบ่งออกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมบ่ว่างเด้อตอนเนี่ย
เฮ้อคือว่าบ่ว่าง
อ้าวมันว่างหมดทุกบ่อเห็นบ่
อ๋อว่างหมดทุกบ่
อ่าเดี๋ยวจะเบิ่งหม่องมันมีอยู่ทางใดอยู่ทางพู้นหม่องมันมีพอเฮาฝักในกะละมังไปได้ประมาณสิบมื้อเนี่ย มันจะเริ่มแน่นกะละมังแล้วเด้เฮาก็ต้องเอามาใส่ภาชนะที่มันใหญ่หรือแบ่งออกตอนนี้พอดีเฮามีบ่อปูนเฮาก็มาลงบ่อปูนแบบนี้เลยตอนนี้ลงอยู่ซ้ำนี่อยู่แต่ว่าต่อไปจะก็เต็มบ่อดิบ่เป็นประมาณอาทิตย์นึงก็เต็มบ่อแล้วเนี่ยเฮาใส่หยังเลี้ยงในการเลี้ยงหนอนเฮาต้องการลดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายเฮาใส่ อ่าอย่างเช่นเนี่ยเป็นนี้เป็นเศษอาหารจากในครัวเศษเนื้ออยู่เนื้อกินจากในครัวเศษอาหารแล้วก็พวกนี้เป็นหยังเป็นขี้ไก่แกบออกจากบ่ออนุบาลไก่น้อยพวกนี้แทบบ่ต้องถิ่มทุกจักอย่างเลยเฮาเอาสิ่งที่เฮามีอยู่เนี่ยเอามาใส่ประโยชน์ในบ่ออนุบาลไก่น้อยมันมีขี้ไก่น้อยมีอาหารไก่น้อยที่มันเหี่ยมันหล่นเฮาเอามาให้หนอนเขากินซะก่อนมันก็หมักให้เฮาถ้าเฮาเอาขี้ไก่แกบไปใส่ต้นไม้เลยมันยังมีความร้อนอยู่บ่ฮะบ่ทันมีการหมักหนอนสิหมักให้เฮาผ่านกระบวนการหมักเกิดความร้อนหนอนซอยย่อยหนอนเขากินย่อยแล้วก็ขี้ใส่กลายเป็นปุ๋ยขี้หนอนเป็นปุ๋ยที่เย็นแล้วเอาไปใส่ต้นไม้เฮาได้เลยเพราะว่าหนอนเขาหมักให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็การเลี้ยงหนอนชนิดเนี้ยนอกจากได้หนอนไปเลี้ยงสัตว์ได้กำจัดขยะได้ปุ๋ยมีแต่ประโยชน์จากการเลี้ยงชนิดนี้อันนี้สิพามาเบิ่งหนอนที่มันใหญ่ขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยพวกเนี้ยก็เป็นหนอนไก่เข้าสู่ระยะดักแด้คือกันเป็นหนอนที่มีสีจากปกติที่เป็นสีขาวเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้เริ่มเปลี่ยนสีจะเป็นสีเหลืองเข้มต่อไปเป็นสีเทาสีดำตามลำดับพวกเนี้ยคือเป็นเอาไปสามารถไปเลี้ยงสัตว์ได้เลยถ้าเราจะเฮ็ดครบวงจรเนี่ยเราต้องแยกหนอนดำได้เอาหนอนดำเขาลงบินแล้วก็ขูดเก็บไข่เอามาฝักหนอน ในขั้นตอนแบบว่าเฮ็ดครบวงจรตอนนี้เราเฮ็ดจากแท่งน้ำเนาะหรือภาชนะที่มันมีประมาณเนี่ยสี่เหลี่ยมแต่เราต้องเปิดช่องเปิดปากออกมาพอหนอนเขาจะเอออย่างที่บอกระยะหนอนดำเนี่ยเขาจะไต่หาที่แห้งเขาจะไต่ออกมาไต่ปุ๊บเขาก็เห็นร่องรองรับแล้วก็มาตกเอา เอาขวดหาแนวภาชนะรองรับแบบนี้เห็นไหมมีแต่หนอนโดยที่เราบ่ต้องออกแห้งอย่างยากเลยพวกเนี้ยมาไต่เอามีแค่แค่หน้าที่มาเทรวบรวมถึงเวลาพวกเขาเขาก็มาไต่ออกของเขาเองพวกที่บ่อยากกินอาหารเขาก็ไต่ออกมา
เอาลอยมันกินเบิ่ง
ครับ
ว่ามันสิกินบ่
อืมมันเป็นแต่เลี้ยงบ่หนอนไก่มันจะกินดีบ่มันจะสมราคาคุยบ่นี่หนอนกินดีพวกนี้
เอาเอาลองเบิ่ง โอ้ สัวซาสัวซาเลยเพิ่นเคยได้กินไหม
มีหนอนตัวนี้มันดีแบบใด แน่ๆล่ะขึ้นหนึ่งไก่มากินสองประหยัดมีหน่อยประหยัดได้หน่อยมีหลายประหยัดได้หลายซอยได้หลายนอกจากซอยกำจัดขยะได้ปุ๋ยก็เป็นอาหารสัตว์ โปรตีนสูงเลี้ยงไก่จริงๆมันเลี้ยงได้หลากหลายชนิดเพราะว่าจะเป็นเป็ดไก่กบปลาครับสำหรับหนอน บี เอส เอฟ เนี่ยก็เป็นหนอนที่มีแต่ประโยชน์จากการเลี้ยงเฮาก็โดยส่วนตัวเนี่ยก็สนับสนุนให้พี่น้องเลี้ยงอยู่แล้วล่ะก็จังได้แนะนำทุกขั้นตอนก็สามารถติดต่อ เฮาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หก สามแล้วก็อัปเดตทางเพจ ไพศาลฟาร์มหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็อัปเดตคลิปทาง YouTube ช่องตามห้อยเกษตรก็ฝากพี่น้องติดตามเฮาได้สิอัปเดตคลิปเป็นแนวทางให้กับพี่น้องบางอย่างเฮาก็บ่ฮู้ ก็ให้พี่น้องคอมเมนต์ บอกนำแหน่มันเป็นจังไดอ่ามีแนวทางอะไรบางที่เฮาเฮ็ดไปเฮาก็พ้อปัญหาคือกันก็ถือว่าเรียนรู้ไปนำกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ